ไอรากับดินแดนแห่งเมฆวิเศษ นานมาแล้วในดินแดนลอยฟ้าสูงเหนือเมฆ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าเนบิวา ที่นั่นผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และมีพลังวิเศษที่มาจากเมฆวิเศษ ไอราเด็กหญิงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ มีความฝันอยากบินไปสำรวจโลกกว้าง แม้ว่าเธอจะยังไม่มีพลังวิเศษมากนัก แต่เธอก็มีใจกล้าและไม่เคยยอมแพ้ วันหนึ่ง เมฆวิเศษที่ให้พลังแก่หมู่บ้าน เริ่มจางหายไปอย่างน่าประหลาดไทยทำให้พลังของคนในเนบิวาลดน้อยลงเรื่อยๆ และหมู่บ้านเริ่มจะตกลงสู่พื้นโลก ผู้เฒ่าของหมู่บ้านบอกกับไอราว่า หากเมฆวิเศษหายไปทั้งหมด หมู่บ้านจะสูญสลายไปตลอดกาล และคนในหมู่บ้านจะเสียพลังเวทมนต์ เพื่อปกป้องบ้านเกิด ไอราจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังยอดเขาคริสตัลฟอลที่ซึ่งมีตำนานว่ามีแหล่งพลังงานเมฆวิเศษซ่อนอยู่ ระหว่างทางเธอได้พบกับ ฟิน นกฟีนิกซ์ตัวน้อยที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ฟินบาดเจ็บและไม่สามารถบินได้ ไอราใช้ความใจดีช่วยรักษาบาดแผลให้ฟิน ฟินจึงตัดสินใจร่วมเดินทางกับไอรา เพื่อช่วยกันค้นหาแหล่งพลังงานเมฆวิเศษ และคืนพลังให้หมู่บ้าน การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค พวกเขาต้องฝ่าป่าหิมะที่หนาวจัด ข้ามทะเลสาบน้ำแข็ง และปีนหน้าผาสูงชัน แต่ทั้งคู่ไม่เคยยอมแพ้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาเจอถ้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยแสงสีฟ้า จากผลึกแก้วขนาดใหญ่ ไอรารู้ทันทีว่านี่คือคริสตัลฟอล ในถ้ำพวกเขาพบกับเทอรา ราชินีแห่งเมฆ ผู้ซึ่งดูแลพลังงานเมฆวิเศษ เทอราบอกกับไอราว่า พลังงานนี้ถูกขโมยไปโดยพายุดำที่ต้องการทำลายโลก เทอราให้ไอรารับพลังแห่งเมฆวิเศษผ่านผลึกแก้ว และสัญญาว่าจะช่วยปกป้องหมู่บ้าน หากไอรากล้าที่จะเผชิญกับพายุดำ ไอราและซินเผชิญกับพายุดำในที่สุด การต่อสู้ครั้งนี้ท้าทายและยากลำบาก แต่ด้วยพลังแห่งเมฆวิเศษ และความกล้าหาญของพวกเขา พายุดำถูกทำลาย และพลังวิเศษกลับคืนสู่หมู่บ้านเนบิวา หมู่บ้านลอยฟ้าเนบิวากลับมาสว่างไสวอีกครั้ง ผู้คนดีใจและขอบคุณไอราและฟิน ไอรารู้ว่าความกล้าหาญและมิตรภาพ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ข้อคิดจากนิทาน เมื่อเรากล้าหาญและมีเพื่อนเคียงข้าง ไม่มีอุปสรรคใดใหญ่เกินไปที่จะเอาชนะ